Hello สวัสดีค่ะ ดีใจจังเลยที่ได้มาพบเพื่อนๆ สองวันติดแล้วนะ ได้อัปเดตคลิปใหม่ๆนะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ค่อยมีเนื้อหาละเอียดละเอียดด้วยความที่มาฟังค่อยเป็นค่อยไปกับการทำช่องรวมถึงที่มีเพื่อนๆเสนอมาว่าให้ทำรีวิวอ่าอันดับสีไม้ที่ดีที่สุดหรืออะไรทำนองเนี้ยก็มาฟ้าก็คิดอยู่ในใจนะคะ แต่ต้องต้องรอนิดนึง ยังไม่มีโอกาส แต่เบื้องต้นอยากจะบอกที่คลิปนี้ว่าจริงๆแล้วสีไม้อะในความรู้สึกของมาฟ้าแม้มันจะมีประเภทเกรดนักเรียน เกรดศิลปิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะมันก็อยู่ที่ความชอบอยู่ที่วัตถุประสงค์อยู่ที่กระดาษด้วย เพราะฉะนั้นมาฟ้าก็ยังคิดไม่ตกค่ะว่าจะรีวิวอันดับสีไม้ที่ชอบดีกว่าไหมแทนสีไม้ที่ดีที่สุดอะไรทำนองนี้นะ ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียอะไรก็เสนอเข้ามาอีกอาจจะช้านิดนึง แต่ว่าไม่ลืมไม่ลืมค่ะ ก็มาเรากลับเข้าสู่เจ้าสองกล่องนี้นะ ซึ่งกล่องหนึ่งอ่ะเราคิดว่ามันจะมาใหญ่ เพราะว่าสั่งหลายหลายอย่างจากร้านนี้ อีกกล่องคาดว่ามันจะมาแต่มาเล็กนะคะ อีกกล่องคาดว่าน่าจะมาเล็ก เพราะว่าข้างในมันเล็กนิดเดียวนะ แต่มากล่องแบบจากร้านคิโนคุนิยะ มาแบบอลังการดูดี สมกับราคาค่าส่งมาก ซึ่งร้านคิโนนุยะเนี่ย ถ้าส่งที่บ้านเนี่ย ค่าส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะ อ่ะ บอกเลยก็ได้นะ เพื่อนๆหลายคนสังเกตรู้แล้วว่าอันนี้กล่องอะไร เป็นกล่องสมุดระบายสีค่ะ ซึ่งมาฟ้าสั่งมาเล่มนี้อยู่ที่ราคา สี่ร้อยสี่สิบสอง บาท ถูกที่สุดเท่าที่มาฟ้า survey มาทั้งหมดแล้ว เพราะว่าตามเพจทั่วๆไปจะขายอยู่ที่ เก้าร้อย หรือ Amazon อยู่ที่ เจ็ดร้อย แต่ว่าเวอร์ชันที่มาฟ้าได้มาเนี่ย เป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าเป็นยังไง มาเริ่มจากกล่องนี้เลยก็เดี๋ยวเราแกะเลยนะ แมวฟ้าก็จะแกะแบบแกะแบบสไตล์แมวฟ้านะ เย้แกะแล้วโอ้โหแน่นหนามากคน เป็นกล่องที่ใช้เวลาแกะนานมาก นะคะออกมาแล้ว กล่องใหญ่มากแต่สมุดจริงๆเล่มเล็กนิดเดียว ทุกคน นี่ดูห่อเหลือแค่นี้กล่องกล่องใหญ่เบ้อเร่อนะซึ่งเล่มจริง ก็เล็กกว่าที่ห่อแน่นอน ตื่นเต้นมากๆเลย แพ็คดีมากค่ะ ตาดามาแล้วขนาดเล่มน่ารักมากๆเลยขนาดประมาณฝ่ามือนิดๆนะ ชอบมากเลยอ่ะ เอาอีกแล้วแมวฟ้า แมวฟ้าชอบมากอีกแล้วก็ต้องชอบนะ เพราะว่า แต่ละเล่มที่เราจะซื้อเราทำการบ้านเป็นอย่างดี แมวฟ้าว่าเวลาที่แมวฟ้าซื้อสมุดระบายสีไม่ค่อยมีเล่มไหนที่แมวฟ้าผิดหวังนะ คือเลือกแล้วเลือกอีก เล็งแล้วเล็งอีกกว่าจะซื้อมานะ อ่ะ ว้าว ก็ มีความนูนนะคะ มีความนูน หน้าปกนะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นนะรู้สึกภูมิใจ เพราะเห็นเพื่อนๆในกลุ่มต่างประเทศส่วนใหญ่ถ้าไม่มีภาษาเยอรมันก็เป็นอังกฤษนะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นญี่ปุ่น กระดาษจะเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยนะ นี่ ด้านข้างค่ะ ด้านหลัง ราคา สี่ร้อยสี่สิบสอง บาทถ้าเพื่อนๆสะดวก ก็ไปซื้อที่ร้านราคานี้แต่ถ้าส่งก็จะมีค่าส่งเพิ่มมาร้อยกว่าบาทนะซึ่งสำหรับฟ้ามันเป็นค่าแท็กซี่ค่า ค่าเดินทางพอดีเลยนะคะแล้วก็ ถ้าสนใจเล่มนี้จริงๆก็แนะนำให้เช็คกับร้านก่อนว่าของมีอยู่หรือเปล่านะซึ่งสมุดระบายสีของคุณ Rita Berman เวอร์ชันเนี้ยซีรีส์นี้เขามีทั้งเอเชีย ยุโรปแล้วก็แอฟริกาด้วยนะคะอันนี้เป็นเอเชีย เป็นเอเชียนะคะ มาค่ะเรามาดูข้างในกันดีกว่านะว่ารูปภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับสมุดระบายสีของคุณ Rita Berman ศิลปิน ชาวเยอรมันนะคะ แอบแอบมีตรงนี้ด้วย ไม่แน่ใจว่าคืออะไร นี่นะคะ ว้าวขนลุก <laughs> เวลาที่มาฟ้าชอบอะไรเนี่ยถูกใจอะไรก็มักจะขนลุกแบบนี้แหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปกด้านในนะซึ่งระบายสีได้นะ ห่อไว้อย่างดี มีอิน อินสตาแกรมของคุณ Rita Berman ด้วยนะ แน่เปิดมาก็มีภาพน้องเหมียวนะนี่น้องเหมียวนะจะเป็นน้องเหมียวญี่ปุ่นนะ แล้วก็อันเนี้ยมันดูเหมือนยากนะ มันก็ไม่ง่ายแหละ ถ้าเราระบาย แต่คือด้วยความที่ที่มันดูเหมือนกับว่ารายละเอียดเยอะ แต่ด้วยความที่ภาพมันไม่ใหญ่ ภาพมันเท่าฝ่ามือแค่เนี้ย ด้วยความที่ขนาดมันไม่ใหญ่ ถึงแม้ภาพมันจะดูซับซ้อนนะ แต่มาฟ้าก็รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่น่าจะระบายยากอย่างที่เรา กลัว เพราะบอกตรงๆเลยว่าตอนที่ซื้อเล่มเนี้ย ทั้งอยากได้ ทั้งตื่นเต้น ทั้งกลัวที่จะระบายกลัวแบบ เฮ้ยเรากลัวแบบ ฝีมือยังไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวแบบจะทำเสียอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีความกลัวนะคะ แต่พอเห็นเล่มจริงแล้ว โอเค ขนาดเล็กมันก็ช่วยช่วยทำให้เรารู้สึก อุ่นใจขึ้นนะ เออ ขนาดเนี่ยเท่าเนี้ยเพื่อนๆ แต่ลายเส้นมีความละเอียดมากนะ ไอ้ความละเอียดอะตอนที่มาฟ้าดู flip through ในอินเทอร์เน็ตอะมันจะดูไม่ค่อย ออกค่ะว่าภาพนี้ระบายยากระบายง่ายนะ สำหรับเพื่อนๆที่เน้นการผ่อนคลายนะ ระบายสบายๆ ไม่ยากไม่ง่ายได้เลยนะ ภาพนี้ก็แนวจีนๆนะคะ มาฟ้าก็จะคุ้นเคยกับการระบายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ภาพนี้น่าระบาย นะ ก็ Asian Japan มองโกเลีย China มอสโก ซามาคาร สมะอันนี้ประเทศอะไรไม่แน่ใจเวียดนาม Indian China อ้าวไม่มีไทยแลนด์หรอ แอบน้อยใจแต่ มาฟ้าเดาว่าศิลปินไม่ได้มาที่ไทยนะ ถ้ามาที่ไทยก็น่าจะมีรูป แล้วก็อันนี้เป็นรูปแผนที่ซึ่งน่ารักมาก ระบายเป็นส่วนๆ เนี่ย เอาจริงๆนะมาฟ้าลังเลว่าจะซื้อเล่มยุโรปหรือเอเชีย สิ่งที่มาฟ้าตัดสินใจ ทำให้ตัดสินใจซื้อเอเชีย เพราะว่ารูปช้างที่อยู่ในเล่มนี้ แล้วก็รูปแมว นะคะ ตอนแรกที่อยากได้ยุโรป เพราะว่าเราเป็นคนเอเชียไง เราไม่ค่อยรู้จักยุโรป แล้วก็คิดว่ามันน่าจะตื่นตาตื่นใจ แต่เวลาจะซื้อจริงๆแล้ว มาฟ้าตัดสินใจเลือกเล่มเอเชียนะคะ ก็เป็นภาพที่แบบแบ่งระบายได้อะ เพื่อนๆดูแล้วสถาภาพนี้อยู่ที่ประเทศอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ อันนี้เดาว่าน่าจะเป็นจีน ซึ่งเล่มแบบนี้พกพาสะดวก อันนี้พื้นหลังสีดำนะ ระบายเสร็จ สีน่าจะโดดเด่นเลยเป็นรถไฟ เที่ยวกลางคืนนะ ระบายไปเราก็แบบเหมือนเดินทางไปกับสมุดระบายสีเล่มนี้นะ ซึ่ง คนวาดเนี่ยเขาใส่ใจรายละเอียด มันเป็นงานฝีมือนะ จาก จากศิลปินอะ มันไม่ใช่สมุดระบายสีที่แบบว่าเหมือนเอารูปที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตมาทำอะไรแบบนี้ มันเป็นเฉพาะตัวเป็นสไตล์แบบ ถ้าเราชอบศิลปินคนเนี้ย เราเห็นลายเส้นแบบนี้เราจะจำได้เลยว่าเป็นคุณ Rita Berman นะ อันนี้น่ารักมากๆ แต่แมวฟ้าเคยระบายรูปรูปแนวนี้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ pattern pattern คือหมายถึงรูปแบบที่มันซ้ำๆกันนะ คล้ายๆเป็นมันดาลา จะว่าเป็นมันดาลาก็ได้นะ นี่ อันนี้เป็นท้องทะเลนะ ซึ่งอันนี้ก็ ทำเอฟเฟกต์ระบายสีคลื่นน่าจะซับซ้อนนิดหนึ่ง ระบายสีเรือ น่าจะสนุก พื้นหลังเนี่ย แม่ฟ้าแอบคิดว่า น่าจะระบายยาก ระบายยากเพราะแม่ฟ้ายังไม่เคยระบายพื้นหลังแบบมีควัน ควันภูเขาไฟแบบนี้นะ ค่ะ อุ้ย ดู อันนี้ข้าวกล่องนะ ข้าวปั้น มีข้าวปั้นเป็นรูปน้องหมีแพนด้า อันนี้ถ้าเป็นบ้านเราเหมือนบ๊ะจ่างเนาะ แต่ไม่ใช่บ๊ะจ่าง เพราะมันเป็นอาหารญี่ปุ่นมีตะเกียบนะคะ คือลายเส้นพอเราเห็นเราเกิดไอเดียหลายอย่างเลยว่าอยากจะใช้อุปกรณ์อะไร ซึ่งกระดาษหนามากพอนะ สีน้ำที่น้ำไม่แฉะก็ได้นะ แต่ต้องอาจจะต้องสละอีกด้านหนึ่งนะ อันนี้ก็ อันนี้สวยแต่แม่ฝ้ายเห็นคนอื่นระบายแล้วก็จะไม่ระบายซ้ำ หรือถ้าระบายซ้ำก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือแม่ฟ้าจะเป็นคนที่ อ่า ถึงแม้จะชอบสมุดระบายสีเล่มเดียวกัน แต่จะเป็นคนที่ไม่ชอบระบายซ้ำ คือเราอยาก เราอยากชุบชีวิตให้ภาพอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย มีคนชุบชีวิตให้ภาพนี้แล้วเราอยากจะชุบภาพอื่นบ้าง เวลาที่เราไปแชร์นะ ซึ่งมันเป็นความสนุกสนานอย่างหนึ่งในการที่เราระบายสีแล้วเรามีกลุ่มของเราเพื่อที่จะแชร์แลกเปลี่ยนให้ความสุขกับเพื่อนๆที่เข้ามาชม แล้วก็เราเองก็ครูพักลักจำจากฝีมือการระบายสีของเพื่อนๆด้วยเนี่ยแหละ เก็บไว้คนเดียวมันยังไงอยู่นะ กับงานศิลปะ ต้องสมบัติผลัดกันชมนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวขนมนะ ขนมญี่ปุ่นหรือเปล่า มีไอติม มีปลา อันนี้น่าทานมากเลย ไอศกรีมสตรอเบอรี่ แนวขนมโดนัทก็มา ภาพแนวขนมมาฟ้าก็ชอบนะคะ อันนี้บอลลูน แล้วในบอลลูนก็มีรูปภาพอีก ว้าวว้าว อันนี้มองโกเลียนะคะ แฮะ อันนี้ดูหวานแหววนะ เป็นลาหรือมาไม่แน่ใจ มีความเป็นมองโกเลีย ชัดเจน เป็นสมุดระบายสีที่สวยมากๆค่ะ เราอยากจะบอกว่าคุ้มค่า สี่ร้อยสี่สิบสอง บาทที่ร้านคิโนคุนิยะนะ ที่ที่อเมซอนรวมค่าส่งมาไทยแล้วยังอยู่ที่ เจ็ดร้อย นะ Shopee ก็ เก้าร้อย นะ ราคาอาจจะลงในอนาคตนะคะ นี่มีอันนี้มา อันนี้คืออะไรวะ มีตัวเลขหนังสือ ไอ เอส บี เอ็น แต่มันคืออะไรไม่รู้ สำหรับเราเป็นที่คั่นหนังสือก็แล้วกัน นี่อันนี้เป็นแคมปิ้ง น่าจะยังอยู่ที่มองโกเลียนะคะ ว้าว วันนี้ดูอลังการมีความเป็นโลหะ เป็นเหมือนนกนักรบนะคะ แล้วก็เครื่องรางดักฝัง แมวฟ้าว่าระบายทั้งปีทั้งชาติก็น่าจะระบายไม่เสร็จสำหรับแมวฟ้านะอันนี้น่ารักอะ น้องแมวนั่งอยู่บนหลังอูฐ แล้วก็มีอะไรกระจุกกระจิกอะมีหนังสือท่องเที่ยวยุโรปมีสมุดระบายสียุโรป เวอร์ชันสมุดระบายสียุโรปมาอยู่ในเล่มเอเชียด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ น้องอูฐตาหวานมาก ภาพนี้ดึงดูดแมวฟ้ามากเลย อันนี้แอบเข้าข้างเว็บแรกนึกถึงตลาดน้ำบ้านเรา แต่จริงๆแล้วน่าจะเป็นเวียดนามนะอันนี้ ดูจากหมวก ถ้าดูจากเรือนี่เหมือนบ้านเราเลยอะแต่ถ้าดูหมวกเป็นเวียดนาม อืม อันนี้ก็สวย ชุดน่าระบายมาก เสื้อผ้า มีครบเสื้อผ้าทิวทัศน์อาหารสัตว์ อันนี้ดูทันสมัยหน่อย มีผลไม้ดอกไม้ ให้บรรยากาศเหมือนเราไปท่องเที่ยว อันนี้ก็เป็นอีกหน้าหนึ่งที่เป็นภาพเล็กๆเล็กๆอันนี้คล้ายๆมันดาราค่ะเป็นวงกลม ซึ่งบางครั้งอะเวลาเราระบายมันดาราเยอะๆซ้ำๆก็แอบเบื่อ แต่แบบนี้ไม่น่าจะเบื่อเพราะมันดาราแบบเนี้ยมันรอบๆมันไม่เหมือนกันนะ ก็อาจจะไม่ใช่มันดาราร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันมันมีกลิ่นอายมันดาราด้วยความที่มันเป็นวงกลมนะคะ เนี่ย น้องหมาน่ารักมาก เพื่อนๆดูแล้วชอบหน้าไหนคอมเมนต์กันมาหน่อยสิ อยากรู้ มาฟ้าชอบหลายหน้าเลยยังเลือกไม่ถูก อันนี้เหมือนเป็นภาพคลาสสิกเลยภาพมงคลที่ปลาว่ายน้ำ มีน้องแมว มีน้องแมวอยู่ในหลายๆภาพ แล้วก็มีน้องช้าง อันนี้มีปลาหมึก มีปลาหมึกด้วยนะคะ นี่ภาพนี้ค่ะ ที่ทำให้มาฟ้าตัดสินใจสอยเล่มนี้มาคือภาพช้าง ซึ่ง อ่า อันนี้เป็นที่อินเดียนะ ไม่เป็นไร อินเดียกับบ้านเรานะ แล้วก็ นกยูง อันนี้เป็นไม่รู้ภาษาอินเดียเขาเรียกอะไร จะเห็นผู้หญิงอินเดียที่เขาจะ สักหรือลงสีที่มือด้วยนะ อันนี้ถือว่าแบบดูมีเสน่ห์ สำหรับมาฟ้านะ อันนี้ก็มันดาราแบบเต็มๆนะคะ ไม่รู้จะระบายหน้าไหน เอาหน้านี้ก่อนเลย <laughs> ง่ายสุด น้องฟ้าคิดว่าการระบายสีก็เหมือนงานฝีมืออย่างหนึ่งนะโยคะค่ะ น้องแมวโยคะ น้องแมวนั่งสมาธิ ของจริง ตะเกียงวิเศษนี่ก็เป็นภาพคลาสสิกนะ อันนี้เอฟเฟกต์ทำยังไงให้ภาพมันดูเรืองแสง น่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายนะ กระเป๋าเดินทาง อันนี้เป็นหน้าที่ให้ทดลอง ลองสีลองอะไรก่อนขีดขีดเขียนเขียนนะคะ ซ้อมมือ แล้วก็ปิดท้ายด้วยภาพนี้ กระดาษดีมากๆค่ะ นี่ด้านหลังปก เป็นอย่างนี้ ตรงนี้ถ้าใครมีปากกาชาร์ปี้หรือปากกา marker ที่มันติดถาวรสามารถระบายได้เลยนะ สีไม้ไม่น่าจะติดเพราะกระดาษมันนะคะ Let's go and adventurous journey นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เพื่อนๆที่สนใจอยากจะเห็นแมวฟ้าระบายสีช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่อง Color with me ระบายสีสร้างสุขสำหรับทุกคนจะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆ ความเคลื่อนไหวเทคนิค เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการระบายสีและจิตใจนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย Happy Coloring นะคะทุกคน